ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมรักษาความปลอดภัย Security สาขาชลบุรีนะครับเราได้มีการอบรมซึ่งเราได้วิทยากรพิเศษเป็นครูเรวัตมีกรจากชมรมครูฝึกรอพไทยนะครับเป็นวิทยากรอบรมการรักษาความปลอดภัยขั้นพื้นฐานให้แก่พนักงานรักษาความปลอดภัยการบริการขั้นพื้นฐานนั้นมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีการเขียนบันทึกเขียนรายงานการจดจำรูปพรรณสันฐานคนร้ายและการบริการที่ดีนะครับมีอย่างไรบ้างการให้บริการที่ดีนี่ถือว่าเป็น service mind ของพนักงานรักษาความปลอดภัยเราให้ความสำคัญกับ Service Mind ค่อนข้างมากนะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้การอบรมพนักงานรักษาความปลอดภัยของเราเป็นอย่างไรบ้าง
มีพลมัยอยู่ไหม ด้วยไหม
ในช่วงบ่ายนี้นะครับเราก็จะมีการฝึกอบรมเกี่ยวกับการเผชิญเหตุพบวัตถุต้องสงสัยเกี่ยวกับวัตถุระเบิด การปิดล้อม วัตถุต้องสงสัยและขั้นตอนต่อไปก็คือติดต่อเจ้าหน้าที่นะฮะเราก็มีอุปกรณ์มากมายนะครับวันนี้ในการอบรมถือว่าเป็นการอบรมที่เข้มข้นมากเรามาดูกันครับ
สเก็ต เวลามันเกิด เปิด ขอร้องอีกสักครั้งไม่ได้นะกันพื้นที่ปลอดภัยแจ้งหัวหน้างานในพื้นที่เนาะ จับกระจกจับพื้น ตัวนึง เวลาผ่านตัวนี้ครับนี่เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าถ้าเป็นวัตถุระเบิดแสวงเครื่องน่ะ มันจะระเบิดตอนไหนมันทำงานด้วยวงจรอะไรถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มันสะดวกในการเข้าทำการพิสูจน์ทราบวัตถุต้องสงสัยหรือวัตถุระเบิดว่าข้างในมันเป็นวัตถุต้องสงสัยหรือวัตถุระเบิดหรือไม่อย่างไรเราก็จะมีการใส่บอมสูตรเข้าไปตัวนี้ เป็นเครื่องเอ็กซเรย์เหมือนตัวเครื่องเอ็กซเรย์คน ใส่บอมสูตรเข้าไปวางอันนี้เป็นเป้ารับภาพ ทำงานโดยแท็บเล็ตสั่งการทำงานผ่านระบบ Wi-Fi ควบคุมจากระยะไกลเหมือนกับหุ่นยนต์ตัวนี้เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ถ้าพิสูจน์ทราบได้ว่าหนึ่งคือมันมีแหล่งจ่ายพลังงานมีสายไฟมีสวิตช์มีวีระเบิดหลักเราก็สามารถตัดสินใจได้เลยว่าเราจะทำอะไรต่อไปกับวัตถุนั้น สมมติอันนี้เป็นวัตถุต้องสงสัยหรือวั ระเบิดแล้วกัน เราจะแบบไหนให้มันปลอดภัย จะเป็นพื้นปูนเข้าบริษัทเข้าหน้า
ครับวันนี้เป็นวันที่2นะครับของการฝึกอบรมรพ.ตามพรบรักษาความปลอดภัยนะครับในหลักสูตรนะครับก็จะมีการอบรมการฝึกและการทดสอบนะครับเพื่อให้ออกไปรับใช้ลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะเข้มข้นแค่ไหนกับการที่เราฝึกรพ.วันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งวันนะฮะสำหรับการฝึกอบรมตามพรบรักษาความปลอดภัยของบริษัทเซคิวริสนะครับซึ่งการฝึกอบรมและทดสอบของเรานั้นเนี่ยจะมีทั้งหมด3วันเดี๋ยวเราไปดูในวันที่3ว่าจะมีอะไรบ้างในวันการอบรมและทดสอบนะครับของเรากว่าจะได้ออกมาเป็นรพ.1นายในการประจำแต่ละที่ประจำแต่ละจุดให้บริการเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ต้องมีการฝึกและทดสอบการสอบอบรมอย่างเข้มข้นอย่างไรบ้างเราอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยได้มาตรฐาน แล้วก็มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในการทำอาชีพรพ.เป็นยังไงบ้าง
เร็วอย่าหลบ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 
ค่ะ
1 2 ยก ถอยไปเอาเปลี่ยนถังใหม่มา ไปหลังไปครับเปลี่ยนถังใหม่มาถอย